สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ DrThames The Tarot Card นะครับจะเป็นดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe DrThames The Tarot Card ด้วยนะครับสื่อมาที่มือนะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้ เหมือนต้องลุยต้องสู้เนาะสายตำรวจทหารเลยพร้อมลุยพร้อมปะทะอย่างมากอุปสรรคแอบเยอะนะถ้าผู้หญิงงานเหนื่อยยิ่งกว่าผู้ชายอีก เราเกี่ยวกับเรื่องของคนรักนะอาจจะมีเกี่ยวพันให้ระวังรักซ้อนซ่อนชูรักสามเศร้านะมันขึ้นมาเลย